สวัสดีครับ ผมนาย Parames Pasitprachaja ชื่อเล่นชื่อเอิร์กครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จบการศึกษามาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันก็เป็นวิศวกรไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์อยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ในในเรื่องของความชอบและรักในการทำอาหารเนี่ย ด้วยความที่ว่าที่บ้านเป็นครอบครัวที่ทำอาหารทานกันเองอยู่แล้ว ก็เลยเหมือนซึมซับมาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ทำ แล้วก็ลองทำเองบ้าง ไปๆมาๆรู้ตัวอีกทีนึงก็คือสนุก และมีความสุขทุกครั้งที่ได้เข้าครัวเข้ามาทำอาหารนะครับ อาจจะเพราะส่วนหนึ่งรู้สึกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ว่าได้ใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์อยู่ด้วยกัน คือเราต้องศาสตร์เนี่ยก็คือว่ามันจะมีหลักการอยู่ว่าเราทำยังไงให้อาหารสุกให้อาหารรสชาติดี ส่วนศิลป์ก็คือเป็นเหมือนพอเราสมมติเราทำอาหารออกมาได้ดีแล้วเนี่ย รสชาติดี กลิ่นดี ต่อไปก็คือว่าทำยังไงให้มันน่าทานมากขึ้น ดังนั้นมันก็จะมีการเอาศิลปะเข้ามาช่วยในการจัดสิ่งต่างๆ จัดจานจัดสีสันให้น่าทานมากขึ้น ดังนั้นมันก็เลยทำให้มีความสนุกสนาน แล้วก็ค่อนข้างจะมีอิสระในการที่ จะทำกิจกรรมกิจกรรมนี้ อันนั้นก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงชอบและรักในการทำอาหาร ส่วนถ้าถามว่าทำไมถึงอยากมาเป็น MasterChef ก็รู้สึกว่าอาหารที่ได้ลองทำเองหรือศึกษามาจากในบ้านเนี่ยก็เป็น ภูมิปัญญาชาวบ้านทำกันเองกินในบ้าน แล้วก็รู้สึกว่ามันก็มีหลายอย่างที่อร่อย แล้วก็ไม่ค่อยเห็นทั้งในร้านอาหารหรืออาจจะเห็นเพื่อนๆทำเท่าไหร่ก็เลยอยากจะลองเอาเมนูหรือเอาสิ่งต่างๆที่มีเนี่ยมาลองเอ่อ มาลองถ่ายทอดให้คนอื่นๆได้ลองดูบ้าง ได้ไปลองทำตาม แล้วลองดูว่ารสชาติมันเป็นยังไง แล้วมันอร่อยเฉพาะแค่ในบ้านของผม หรือว่ามันเป็นความอร่อยที่ว่าทุกคนสามารถสัมผัสได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเหตุผลหลักๆที่อยากมาสมัคร MasterChef ครับผม โดยเมนูที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับ ก็คือพาสต้ากุ้งซอสกระเพราหมูสับ เสิร์ฟพร้อมกับไข่ดาวน้ำ เนื่องจากโจทย์เป็น home cook ก็เลยอยากจะใช้ของที่น่าคาดว่าน่าจะมีในบ้านของคนไทย โดยทั่วไป โดยพาสต้าเนี่ยเราจะใช้เป็นเส้นมาม่า ส่วนกะเพราเนี่ยก็เป็นเมนูที่ประจำชาติของคนไทยอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละบ้านแต่ละร้านเนี่ยจะมีรสชาติไม่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอและการทำกะเพราในแบบของผม ส่วนวัตถุดิบของกะเพราเนี่ยมันคือพริกกับ ใบกะเพรา ซึ่งคิดว่าถ้าเป็นบ้านใครเนี่ยที่มีสวนอยู่ สองอย่างนี้จะเป็นสิ่งที่มีติดบ้านอยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยเลือกเป็นเมนูนี้มานำเสนอในวันนี้ ดังนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับก็จะพาไปเก็บวัตถุดิบกันก่อนเลย ซึ่งอย่างแรกก็คือกะเพรานะครับ อันที่สองก็คือพริก ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าสำหรับบ้านที่มีสวนเนี่ย สองอย่างนี้น่าจะเป็นสิ่งที่มีติดบ้านกันอยู่แล้ว และนี่ก็เป็นวัตถุดิบที่เรามีนะครับ ก็คือจะมีกะเพราพริกกระเทียมหมูสับไข่กุ้ง แล้วก็น้ำซุปเล็กน้อยนะครับสำหรับตอนใช้ผัด กระเพรา อย่างแรกเลยครับ ก็คือหลังจากเก็บวัตถุดิบมาก็คือเอากะเพราเนี่ยมาเด็ดยอดอ่อนกับใบที่ สภาพยังดีนะครับ หลังจากนั้นก็ไปล้างน้ำให้สะอาด จากนั้นก็มาเตรียมกระเทียมกัน ทุบกระเทียม เพื่อให้น้ำมันให้กลิ่นของมันออกมานะครับ แล้วก็แกะเปลือกออก ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะทำการซอยกระเทียมนะครับ เพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับทำตัวซอสกะเพราของเรากัน ก็สับให้ละเอียดตามแต่ชอบครับว่าชอบประมาณไหนไซส์ประมาณไหนอันนี้ได้เลยแล้วแต่ หลังจากนั้นก็มาต่อที่พริกครับ ซึ่งอันเนี้ยจะเห็นว่าพริกที่ผมเก็บมาจากสวนจะมีแต่สีแดง ซึ่งสีแดงเนี่ยมันจะทำให้สีสันสวย แต่ว่ารสชาติจริงๆเนี่ยถ้าจะเอารสชาติพริกที่อร่อย หรือมีความเผ็ดหน่อยเนี่ยก็ควรจะเป็นพริกที่ว่าสีเขียวที่ยังไม่แก่มากเกินไป อ่าฮะ อันนี้ก็คือเลยแอบเอาพริกสีเขียวที่ซื้อมาเนี่ยครับมาผสมหน่อย แล้วก็หั่นรวมกันไปนะครับ เสร็จแล้วก็ไปพักเตรียมไว้กับกระเทียมที่เราเตรียมมาตอนแรก ซึ่งจะมากจะน้อยกับพริกเนี่ยก็แล้วแต่ความสามารถในการกินเผ็ดของแต่ละคนเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นกุ้งที่แกะเปลือกเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเราจะเก็บหางไว้นิดนึงเพื่อความสวยงาม แล้วก็จะนำไปหมัก กับซอสปรุงรสเล็กน้อยเพื่อให้ตัวกุ้งมีรสชาติ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการเส้นแหละ แล้วก็จะเอาเส้นที่เราจะใช้เป็นเส้นหลักในวันนี้เป็นมาม่านะครับ มาต้มในน้ำเดือด เป็นการลวกเส้นให้สุกนะครับ ซึ่งก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่ง อ่า พอดูเหมือนเส้นจะได้ที่นะครับ แล้วก็จะเอาขึ้นมา แล้วก็เอามาเท เพื่อเอาน้ำออกแล้วเอาไว้แต่เส้นนะครับ แล้วก็แช่ลงในน้ำเย็น เพื่อว่าให้เส้นเนี่ยหยุดการสุก มันจะได้ไม่อืด แล้วก็ไม่สุกไปมากกว่านี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการแอบเติม เนยหรือน้ำมันเข้าไปเล็กน้อย ซึ่งในที่นี้ผมใช้เป็นเนยนะ เพื่อว่าให้เส้นเนี่ยระหว่างที่เราวางพักไว้เนี่ยมันจะไม่ติดกัน ก็คลุกกันคลุกเคล้ากันให้เข้าที่นะครับ แล้วก็วางพักไว้สักครู่หนึ่ง เพราะเดี๋ยวเราจะไปทำตัว ต่อไป อ่า ตอนนี้ก็คือจะเป็นเติมน้ำมันเล็กน้อยนะครับ เพื่อจะเอามาทำ ผัดตัวกุ้งเรา เป็นกุ้งที่ว่าหมักซอสปรุงรสไว้เล็กน้อย ซึ่งซอสปรุงรสก็คือซีอิ๊ว พริกไทย เกลือ น้ำตาลเล็กน้อยครับผม อ่า ก็จะลงไปในกระทะนะครับ ทำให้สุก ผัดให้สุกให้หอม ให้สีสันน่าทาน อ่า พอเราได้ที่นะครับ ก็จะอย่าให้สุกมากเกินไปครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะกระด้าง แล้วเราก็จะเอาขึ้นมาพักไว้ แล้วต่อไปก็คือจะทำส่วนของตัวซอสกะเพราแหละ ก็คือการผัดกะเพราของเรานี่แหละ แต่ว่าอาจจะให้น้ำเยอะหน่อย เพื่อว่าให้มีความเป็นเหมือนซอสเล็กน้อย ก็เริ่มแรกจากการลงพริกกับกระเทียมลงไปนะครับ ว่าผัดให้มันมีกลิ่นหอมก่อนอย่างแรกเลย แล้วหลังจากนั้นก็เอาหมูสับตามลงไป ผัดให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เริ่มปรุงรสชาติตามแล้วแต่สูตรว่าแต่ละบ้านจะชอบประมาณไหน แต่ผมก็จะใส่เป็น ซีอิ๊วนะครับ แล้วก็มีน้ำมันหอยเล็กน้อย เกลือ น้ำตาล แล้วสุดท้ายก็ลงด้วยใบกะเพรา แล้วก็เติมน้ำซุปเล็กน้อยนะครับ น้ำสต๊อกที่เราใช้จากต้มซี่โครงหมูหรือซี่โครงไก่ในบ้านนะครับ และสุดท้ายนี่ก็แอบใส่ เอ่อ เหล้าจีนลงไปนิดนึง หลังจากนั้นเราก็จะมาทำ part สุดท้ายนะครับของส่วนผสมเรา ก็คือไข่ดาวน้ำครับผม ก็จะกวนน้ำให้หมุนเป็นน้ำวนแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเพื่อให้ไม่ติดลงไปที่ให้ตัวไข่เนี่ยไม่ลงไปติดที่ก้นหม้อนะครับ เสร็จแล้วเราก็พอได้ที่แล้วแต่ว่าอยากได้ชอบความสุกระดับไหนแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำเย็นนะครับ เพื่อว่าให้ไข่มันหยุดการสุกอยู่แค่นั้นไม่สุกเพิ่ม อันนี้ก็คือเป็นการเตรียมวัตถุดิบของเราทั้งหมดเรียบร้อยแล้วครับ ต่อมาก็จะเป็นการจัดจานครับ ก็เริ่มเลยจากเส้นนะครับ แล้วก็เอากุ้งเนี่ยที่เราผัดไว้ มาจัดเรียงให้สวยงาม จากนั้นก็เอาไข่ดาวน้ำนะครับ มาวางตรงกลาง แล้วก็ค่อยเอาตัวผัดกะเพราของเราเนี่ยครับราดลงไปรอบๆครับผม แล้วก็จัดแต่งเล็กน้อยนะครับผม เช็ดส่วนที่เลอะเทอะนิดหน่อยเพื่อความสวยงามในการรับประทานนะครับ อันนี้ก็มีการตกแต่งจานเล็กน้อย เพื่อใช้ในการถ่ายรูป อ่า ก็จะได้เซตออกมานะครับ เป็นเมนูพาสต้ากุ้งซอสกะเพราหมูสับ เสิร์ฟพร้อมไข่ดาวน้ำนะครับผม ซึ่งเวลากินเนี่ยครับ ก็แนะนำว่า อันนี้ผมชอบแบบไข่เยิ้มๆดังนั้นก็จะมาเป็นอย่างนี้ อ่ากำลังเยิ้มน่าทาน แล้วก็ถ้าจะให้อร่อยก็คือทานทุกอย่างพร้อมกันในคำเดียวนะครับ คือจะมีตัวเส้น ตัวกะเพราหมูสับ ตัวกุ้ง แล้วก็ไข่ครับผม กินพร้อมกันในคำเดียวก็จะได้รสชาติที่ครบถ้วนกลมกล่อม อร่อยแน่นอนครับผม ซึ่งก็เสร็จไปแล้วนะครับ กับเมนูพาสต้ากุ้งซอสกะเพราเสิร์ฟพร้อมไข่ดาวน้ำ ก็หวังว่าจะเป็นเมนูที่ทุกคนสามารถเอาไปลองทำตามได้ด้วยวัตถุดิบง่ายๆที่หาได้กันในบ้านนะครับผม แล้วก็รสชาติเป็นยังไงเนี่ยก็สามารถทดลองแล้วก็มาบอกกันได้ครับผม หวังว่าจะเป็นแนวทางให้ใครได้เมนูใหม่ๆ เผื่อใครยังคิดไม่ออกว่าวันนี้จะทานอะไรก็อาจจะเอาเมนูนี้ไปลองทำดูนะครับ ขอบคุณครับ